งานนี้ <coughs> งานนี้สนุกแล้วครับ งานนี้สนุกครับอ่ะไปฟังกันชัดๆ
เออก็ปล่อยให้ทนายท่านจัดการไปนะคะป้าก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะคะส่วนถ้าหากว่าความคืบหน้ายังไงอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเองแหละนะสำหรับฉันและเธอฉันและเธอสำหรับร้านและมิงสำหรับร้านและเธอสำหรับร้านและเธอนะคะอันนั้นก็คือให้ทนายทำงานไปนะคะส่วนป้าส่วนคดีใหญ่ก็ทนายก็ทำงานไปนะคะก็แจ้งให้ซีได้ทราบว่าลุงได้คุยกับทนายแล้วนะเอ่อแจ้งประมาณนี้นะคะส่วนป้าก็ทำงานที่นาไปทำงานที่นาไปจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะให้มันเรียบร้อยก็จะไม่พูดอะไรเยอะมากมายก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้ว่าลุย เดินหน้ากันต่อไปเดินหน้ากันต่อไปอ่ะอ่าเมียจอยเมียจอยลุยเป็นลุยเมียจอยปวดโพ่แล้วอืมอันนั้นก็เป็นเรื่องของเราเรื่องระหว่างเรานะคะไม่เหงาแน่นอนเรื่องระหว่างเราไม่เหงาแน่นอนอ่าป้าก็บอกไว้ว่าป้าก็บอกทนายป้าไว้อยู่ว่าอ่า
ขอหัวใจสามดวงครับ
คือให้ดูเลยว่าอันไหนมันเข้า
<coughs> ขอหัวใจสามดวงให้กับหญิงแกร่งครับ
เอาทุกอัน ถ้ามันเข้านะมันเข้าก็ก็คือทนายเห็นแล้วว่าโอเคมันเป๊ะมันแน่นมันมั่นอะไรเงี้ยก็ให้ทนายแจ้งมาให้ทนายแจ้งมาอ่าตามนั้นเลยคือเอาคือทุกจุดทุกจุดเอาแบบว่ากำลังยืนอยู่แล้วล้มตึงอ่ะ คือคนแบบเนี้ยมันต้องมันต้องแบบนี้นะก็บอกทนายว่าคือเขาเนี่ย
ให้ล้มตึงเลย
คือเราล้มเราล้มลุกคลุกคลานมาคนคนนี้เหยียบซ้ำกระทืบซ้ำซ้ำอย่างเดียวอะไรเงี้ยป้าก็เลยบอกว่า อยากจะให้เขาแบบล้มทั้งยืน อันไหนที่แบบว่าจับได้ให้ทนายดูแล้วก็แจ้งมาที่ป้าได้เลยเขาบอกแบบเนี้ยคือคนคนเนี้ย มา คุณมาริลาขอบคุณค่ะสำหรับสติ๊กเกอร์นะคะ อ่าก็บอกแบบนี้คือเราอ่ะมันเกิดจากสิ่งที่เราเราโดนเขาเหยียบย่ำซ้ำเติมอันเนี้ยก็บอกกับทนายว่าเราโดนเขาเหยียบย่ำซ้ำเติมมานานมากมานานมาก อ่า ก็ประมาณนี้แหละอ่าส่วนที่เหลือก็ให้ทนายท่านท่านดูท่านดู สำหรับคนคนนี้อืม อ๋อคนสั่งด้วยเหรอก็ต้องไปดูกันอ่าก็ต้องไปดูกันเพราะความก็เรียกว่าอะไร ก็เคยบอกครั้งหนึ่งอยู่นะว่าเฮ้ยเหมือนหลังชนฝาแล้วนะแต่ก็ยังยังพอยังพอนั่นได้อยู่อุ้ยพีชาแนลขอบคุณค่ะสำหรับสติ๊กเกอร์นะครั้งหนึ่งป้าเคยพูดอยู่นะว่าหลังชนฝาแต่ว่ามันยังไม่ชนเท่าไหร่มันกำลังแล้วอ่าแต่อันนี้ก็คือแบบโอ้หลังชนฝาต้องเอาขายันไว้แล้วก็เลยบอกทนายว่าอยากให้เขาล้มทั้งยืน เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยทำกับโหนะทั้ง ขนาดลูกเราก็ก็โดนเยอะอ่ะโดนเยอะนะ ก็ว่าตามนั้นเรื่องของเราก็ยาวๆไปยาวๆไปเรื่องของเราไม่เกี่ยวกับลุงไม่เกี่ยวกับลุงเรื่องของฉันและเธอ อืมมาดูกันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆจ่อยๆแห้งๆหัวล้านเถิกๆนะที่คุณด่ามานับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยเออ
ต้องอย่างนี้ครับ
เวลามีเรี่ยวแรงลุกขึ้นเนี่ยนะทันตะวัน โอ้ขอบใจนะจ๊ะเป็นแอดมินแล้วยังมา
นะครับพี่ครับก็
ให้สติ๊กเกอร์อีกนะเวลามันลุกขึ้นสู้ขึ้นสู้ขึ้นสู้ ขึ้นสู้นะขึ้นสู้ จะขนาดไหนกันว่ากันไปว่ากันไปเนี่ยเห็นไหมพลังยิ่งเยอะๆอยู่เติมพลังกันใหญ่เลยเนี่ย อืมแล้วเราก็ยาวๆไป ทำความรู้จักกันมากขึ้นหลังจากที่เรารู้จักกันมาก่อน
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ขอใจรัวๆสามดวงครับ นิทานนะครับ นิทาน นิทานครับ ขอใจสามดวงครับ ต้องเจอบ้างครับ ต้องเจอบ้าง
หายไปแบบเมื่อกี้อีกแล้วเนี่ยมันเด้งขึ้นมาซ้ำ
นะครับต้องแจ๊บต้องแบบ
อิสระ
ต้องแบบเจออย่างนี้ครับ
พรุ่งนี้ส่งเอกสาร พรุ่งนี้ส่งเอกสารนะคะ
พรุ่งนี้ก็คือวันนี้
เอ็น เค Channel ขอบคุณค่ะคุณธีรพลขอบคุณค่ะทำไมวันนี้ป้าได้สติกเกอร์หลายคนจังเลยเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ให้สติกเกอร์นะคะ อืม ป้าก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกเมื่อเช้าสำหรับ เราและนาย สำหรับเราและนายไม่ใช่สารเธอก่อนเอาเราและนายแล้วกันนะคะก็เมื่อเช้าป้าก็ทำคลิปไปแล้วแล้วก็จริงๆป้าแจ้งทนายแต่เมื่อวานนี้ทีเนี้ยเมื่อคืนตอนอ่าน่าจะดึกหน่อยสี่ห้าทุ่มนี่แหละท่านก็แจ้งมาว่าโอเคท่านดูคลิปแล้วนะอ่าขณะดูไม่จบนะก็ท่านบอกว่าที่เหลือก็คือส่งมาได้เลยนะเดี๋ยวเพิ่นดูให้เดี๋ยวเพิ่นดูให้ก็ว่ากันไปว่ากันไปเออ
เราและนาย
แม่ขาดมโนธรรมขาดจริยธรรมขาดคุณธรรมอ่าคุณย่าน้องเฟิร์สนะขอบคุณค่ะนะ ขาดมโนธรรมขาดจริยธรรมขาดคุณธรรม อืมผมไม่ใช่ผมขาด ขาดผม ส่งไปหมูมัน
ขาดขาดมโนธรรม
เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ย
ขาดจริยธรรม
อยากหาประเด็นนะไปกลั่นแกล้งอยากหาประเด็นไปกลั่นแกล้งไปทำลายขวัญกำลังใจเอ่อมีคนคนนี้นะเขาทำมาตลอด คนไม่มีผมเนี่ยเขาทำมาตลอดสี่ห้าปีเนี่ย เขาทำมาตลอดการทำลายขวัญกำลังใจการแบบว่าข่มขวัญอืมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาทำมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบเนี้ย รอบนี้คงจะไม่ปล่อยให้เขาทำเราฝ่ายเดียว ที่เหลือก็ นะให้ทนายจัดการไปเราไม่พูดอะไรมากมาย ที่เหลือให้ทนายจัดการไป ตอนนี้ก็มีการรำมีงานรำมาตอนเนี้ยอืมนางรำไปรำไอ้มินไปรำเดี๋ยววันนี้ก็จะแพ็คปลาหมึกส่ง เดี๋ยววันนี้แพ็คปลาหมึกส่งเอ่อให้ เอฟ ซี นะคะที่ค้างๆอยู่ ก็เพิ่งมาถึงคิดว่าน่าจะพอ ก็เหลือประมาณนี้สำหรับปลาหมึก เปรี้ยวมาแล้วเหรอคะจ้ามาแล้ว ต้องจะทำความสะอาดห้องอยู่ โอเค
ก็เอกสารได้ส่งถึงทนายแล้วนะครับ ทนายก็นะครับนะดูคลิปแล้วบางส่วนนะครับนะมีคลิปอะไรก็ให้ส่งไป งานนี้จะเอาให้ล้มทั้งยืนครับ เอฟ ซี ครับขอหัวใจรัวๆครับ เรื่องใหญ่แล้ว เอฟ ซี ครับงานนี้ไม่ใช่งานเล็กๆนะครับงานช้างนะครับก็บอกแล้วว่าอย่าห้าว พูดแล้วบอกแล้วว่าอย่าห้าว ห้าวแล้วเป็นไงจุดจบ นะครับจุดจบเป็นไงครับ นะครับจุดจบเป็นไงครับ นะครับ นายสี่ครับงานนี้ครับทุกท่านครับสนุกแน่นอนครับทุกคน โอ้โห นะครับ งานนี้สนุกแน่นอนครับทุกท่าน นะครับ งานนี้สนุกแน่นอนครับ นะครับ ทุกคน บรรลัยแล้วครับ ขอหัวใจรัวๆให้กับผู้หญิงแกร่งหน่อยครับ จะเอาให้ล้มทั้งยืนต้องแบบนี้ครับ ต้องปกป้องสิทธิ์ตัวเองบ้างครับ ทุกท่านโดนรังแกถูก เหยียบย่ำศักดิ์ศรีมานานเหลือเกิน มันถึงเวลาแล้วครับที่แม่นางเอก จะต้อง ทำอะไรจริงๆจริงๆจังๆสักทีหนึ่ง นะครับ ผมชอบคำนี้นะว่าจะเอาให้ล้มทั้งยืน นะครับ ผมชอบคำนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งมันฟังแล้วมันมีมันมันมันได้ได้ใจฟาร์มดิ มันฟังแล้วมันดูดูแข็งแกร่งดิ มันฟังแล้วมันมีพลัง <coughs> นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ สนุกแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอน ใครทำกรรมดีได้ดี ใครทำกรรมไม่ดีก็ต้องตามนั้น นะครับใครทำกรรมดีก็ได้ดี นะครับ เห็นไหมครับสลงสลิปนะครับ ออกมาว่อนเลย นะครับ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง สลุงสลิปออกมาว่อนเลยนะครับ ทุกท่านเห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้ครับที่ยืนนะครับ อย่าให้ไม่มีที่ยืนสังคม พวกเราต้องเอาจริงจังกับมันครับ แฉพฤติกรรมมันในนิทานเรื่องนี้ให้มันรู้ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาทำอะไรไว้กับ เอฟ ซี บ้าง นะครับ แต่ละคนแต่ละคนนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ นะครับ แล้วนะครับผมเชื่อว่างานนี้ครับ คงต้องปิดตำนานจริงๆนะครับ ใครที่ยังไปหลงคารมมัน ใครที่ยังไปนั่นมันนะครับ ก็เสียเงินไปเรื่อยๆนะเสียเงินไปเรื่อยๆคนนี้คือคนที่น่ากลัวที่สุด เป็นคนที่อันตรายที่สุด นะครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ มีแต่เสียเงินเสียทองต้องระวังนะครับ อันนี้เป็นการเตือนภัยสังคมนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ไม่ได้หมิ่นประมาทใครนะครับ ถ้าเจอคนแบบนี้ครับ เราควรอยู่ไกลๆครับอย่าอยู่ใกล้ครับ ถ้าอยู่ใกล้มันจะนำฟ้าความเดือดร้อนมาหาเรา สวัสดีครับ